ผู้ร่วม อบรมทุกท่านนะครับกับผมกลุ่มหนึ่งนะครับ
ให้เวลา 10 นาที
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ และก็พังงาครับผม วันนี้ประเด็นในเรื่องของการทำแผนการต้านทุจริตนะครับ ก็มีบทพระบรมราโชวาทบทหนึ่งของรัชกาลที่ 9 นะท่านได้กล่าวไว้ว่า บ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีนะครับ แน่นอนว่าไม่มีใครสามารถให้ทุกท่านเป็นคนดีได้ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะสงบสุขหรือไม่อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่ว่าการทำยังไงจะให้ส่งเสริมคนดี แล้วก็สนับสนุนให้คนดีปกครองบ้านเมือง แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนไม่ดี เข้ามีอำนาจทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนะครับสำหรับแผนในการที่จะ ต่อต้านทุจริตนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังจากสมาชิกของเราบรรยายท่านฟังกันเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุไรแซ่ล้อนะคะ ดวงตาแรงงานจากจังหวัดชุมพรค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาเสนอแผนการป้องกันการทุจริตในพื้นที่นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเริ่มจากเยาวชนก่อน เพราะเราเป็นคลื่นลูกหน้าอย่างอาจารย์บอกนะคะโครงการแรกคือปลูกจิตสำนึกเยาวชนในพื้นที่นะคะ ทั้ง สถาบันเล็กที่สุดที่เล็กสำคัญที่สุดคือสถาบันครอบครัวนะคะ เราต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวให้เขารู้ผิดรู้ถูกนะคะ แล้วก็ไปสถาบันที่กว้างอีกนิดนึงคือสถาบันการศึกษานะคะ เราก็จะเริ่มปลูกฝังเยาวชน ให้รู้มีจิตสำนึกในการ ต่อต้านทุจริตนะคะ แล้วก็ อีกโครงการหนึ่งการมีส่วนร่วมในภาค ประชาชนนะคะ ไม่ว่าในพื้นที่จะทำโครงการอะไร ขอให้ พวกเรานะคะดวงตาแรงงานเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าร่วมแค่ทำแผนร่วมแค่เสนอโครงการแล้วก็หายไป มึงจะทุจริตยังไงกูไม่เกี่ยว ไม่ใช่นะคะ เราต้องร่วมตั้งแต่เสนอ โครงการร่วมดูนะคะ ดู ทุกเรื่องที่เขาทำจัดซื้อถูกต้องไหมอะไรไหมตรงกับโครงการที่ชาวบ้านต้องการไหมนะคะ นั่นคือพวกเราต้องสอดส่องดูแลทุกเรื่องนะคะ เพราะเราเป็นดวงตาของแรงงานนะคะ และอีกเรื่องหนึ่ง